รางเดิมอยู่ทางนู้นนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ นี่สับเข้ารางใหม่นะครับ พอช่วงระหว่างการก่อสร้างทางนะครับ ก็ ตลอดเส้นทางนะครับ ก็จะมีการวิ่งสลับไปสลับมานะครับ เป็นบางช่วงนะครับ
จ้า น้องเราไม่อยาก
ครับ
น้องดูไปมีสถานีบ้านตูดป่ะ
ยังไม่ถึงครับ ครับผม
ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วทีนี้มันเปลี่ยนแปลงสวย
<laughs> ครับผม
ใช่นั่นแหละสถานีบ้านตูดนั่นแหละ
อ๋อถึงแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ทำอะไรกันนะ
ถ่าย YouTube ครับ
อ๋อของอะไรอ่ะ
ของผมช่องราชบุรีสเตชั่น
อ๋อ
เออผมผมก็จำไม่ได้
เปล่าพี่ส่งแค่ส่งดู
<laughs> ไม่ได้มานานแล้ว ครับผม
ใช่เหรอบ้านกูจะได้เออถูกแล้ว
ครับผมมันพูดครับ
อ๋อเขาเปลี่ยนรางเปลี่ยนมา
ไม่ได้มานานครับ ลืมเหมือนกัน
แล้วอยู่ไหนมา
ผมอยู่ ราชบุรีนั่นแหละครับ
อ๋ออยู่ราชบุรี
ครับผม อุ้ยจะลงได้เหรอครับ
อุ้ยตายแล้ว ลงช่องนู้นได้ไหม
ลงไม่ได้ครับ ต้องลงตู้นู้น
โอ้ ลำบากมากเลยลงไหนได้วะ
โอ้เขาให้ลงฝั่งนู้นครับ
ไหนอะ
ฝั่งตรงข้าม
ลงไปได้เปล่านั่นนะ ไปได้เปล่า
ทางนู้นมีทางเดินครับ เดี๋ยวรอให้รถออกก่อนก็ได้ครับ
เออเออเดี๋ยวให้รถออกก่อนเดี๋ยวรถก่อน
เขาให้ลงฝั่งนี้
โน่นโน่นฝั่งนู้นก็มีทาง
<laughs>
ทางลงอยู่ทางนู้น
อืม ฝั่งลงอยู่ทางนู้นนะครับ อย่างว่าครับ ตัวสถานีอยู่ทางนี้นะครับ ผู้โดยสารจะเข้าใจว่า ต้องลงทางนี้ <laughs> บ้านกูดนะครับ ทะเลสวยนะครับ บ้านกูด ผมเคยมาเที่ยวครับตอนนั้น ตอนกลางคืนนี่ ปูลมวิ่งเต็มชายหาดเลยครับ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าเขตของบางสะพานใหญ่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ